มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับวันเสาร์ที่หนึ่งครับกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเมื่อนี้ตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศหนาวเย็นคือเก่าครับควายกับเขามาเบาบางจักหน่อยนะครับผมค่อยได้เลือกได้ชมกันควายหน่อยควายใหญ่ควายสาวควายน้อยๆนะครับเอ้าไปเบิ่งราคาล่าสุดนำกันครับเป็นอย่างไรก็คอยเลือกคอยพิจารณาเบิ่งครับช่วงนี้ราคาเป็นอย่างไรนะครับผมควายเฮาไปเบิ่งครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
มามา
โอ้
เมื่อนี้มีมีสี่ตัวละ
สี่ตัว
เออจิตตลามีตัวเดียว
กินแต่หลายมีตัวเดียวเอาตัวน้อยก่อนปะ
ตัวน้อยนี่แปดสิบแปดร้อย
แปดสิบแปดร้อย
บ่ห้องแพงหรอกแปดแปดแม็ก
นะครับ
ตัวนี้หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้า
ตัวนี้หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย
ตัวแม่ตัวเดียวตัวนี้
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้าร้อย
อืม หมื่นห้าพันห้าร้อยตัวเดียว
ตัวนี้หมื่นสี่พันห้าตัวนี้แปดแปด
โอ้นี่ครับตัวนี้โมพ่อหมื่น
ครับตัวนี้หมื่นห้าร้อย
คว้ามือส่วนหนึ่ง
แปดสิบแปดร้อย
ห้าร้อยโอ้นี่ครับหลากหลายราคานะครับมือนี้เบาๆ
เบาๆ
สี่ตัว
ที่ตัว
<laughs> ให้เบิ่งหน้าตาแข้งขาเกือบเรียบอันนี้รุ่นน้อยๆบ่พอหมื่นแปดพันแปด
แปดแปดหมื่นสี่พันห้าหมื่นห้าพันห้า
หมื่นสี่พันห้าหมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยโอ้สูสีส่วนสูงกับประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบนะครับผมผู้สามแม่หนึ่งนี่ครับเขายังกลมๆอยู่เบิ่งเอาโอ้รุ่นมินิเอ้าโทรมาเบอร์ไหน
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสองนี่ของปลาเจ๊เข้า
หนึ่งสี่ตัว
สี่ตัวถ้ามันขึ้นเป็นแต่หนาวแต่วันนี้
โมหนาวละ
<laughs> วันนี้อย่ากองฟืนเลย <laughs> ดีว่าหนาวแต่วันนี้อย่ากองไฟ <laughs> นี่ครับบรรยากาศวันนี้ว่าหนาวแต่วันนี้อย่ากองไฟนะครับผมเอานี่ละเบิ่งเอาพี่น้องคอยเหลือคอยพิจารณาเบิ่งผู้สามแม่หนึ่งถ่ายถ่ายถ่ายนี่ครับเอาประมาณนี้เด้อพี่น้องของปลาเจ๊กอ้าวมื่อนี้เบิ่งห่วยมันเป็นยังไงนี่เอื้อยเอื้อยกับน้อง <laughs> แม่กับลูกลูกชายเนี่ยบาทพ่อ
ได้สองหมื่น
ลูกชายห้องไปสองหมื่นนี่ครับหน้าตาลูกชายโอ้ปีกว่า
ปีกว่าก็ปีสองเดือน
นี่ครับเปิดไปสองหมื่น
เปิดไปสองหมื่น
นี่ครับเปิดไปสองหมื่นเต็มนี่ครับลูกชายลูกชายก็สูงประมาณร้อยยี่สิบนี่แหละแม่ไม่ได้พ่อป่ะนี่
เหมือนสามหมื่น
แม่สามหมื่นท้อง
ท้อง
จักเดือนแล้วครับ
เดือนเลย
สี่ห้าเดือนแล้ว
สมโต
ผสมตัวจริงมาประกันท้องให้ เปิดไว้ซี่ซี่บ่พ่อ
แต่แต่ว่าไม่ได้ตรวจ ตัวหา
ซี่เต็ม
หามือพูด
อ๋อคู่นี่เปิดไว้ห้าหมื่น ถ้าเอาเป็นโคมนี่เปิดไว้ห้าหมื่น ตอนนี้ถ้าเอาเดียวกับแม่สี่หมื่นลูกสองหมื่น ถ้าเปิดเป็นโคมนี่เปิดห้าหมื่น แม่กระทองประมาณสี่ห้าเดือนก็สามารถตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผม อันนี้แม่เพิ่นแม่ก็สูงราวๆร้อย
ห้องที่เราให้เจ้ารอด โอ้ย
ร้อยเศร้าหาถึงร้อยสามสิบเนี่ยครับแม่มัน
ที่สี่คอยที่ห้องให้เจ้า
นี่ครับ
เราตัวนี้มาเรียนนี่นี่
ถ่ายแม่อ้วนดีอยู่
ห้าร้อย
ว่ามันท้องกันละแน่เมืองลักษณะ แน่มันก็เป็นแต่หาวจักหน่อย ผู้หนึ่งแม่หนึ่งแม่กับลูก โอ้ นี่ครับหน้าตาเพิ่น อ้าวโทรมาเมื่อไรพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสองหก
เก้าสองหก
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า อำเภอ
ตากาศ
ตระการลูกไส้ดีแข้งขาต้นโต นี่ครับลูกไส้เพิ่นก็นิ่งดีเนาะ อันนี้แม่ เอาเพื่อมีผู้มากเลยพี่น้องนี่ครับ ต่อรองไหนคือเก่านะครับเอาแม่กับลูกอีกครับทางนี้ ร้านไหนพ่อ
สามสาม
สามสิบสาม
แม่ยังดี
ลูกแม่ยังดี
ต่อได้อีก
ห่วย เพิ่งยำมาฝรั่งบ้วยบ้วยขนาด
ยาดี
สามสิบสามกินยาเก่งปากใหญ่
ไง
ส่วน
สูง
สูงดีห่วย โครงสร้างดีนี่ครับตัวนี้โครงสร้างดี อาจจะขาดน้ำเลี้ยงก็คือ สามหมื่นสามลูกแม่ย่างดีนี่ครับลูกเพื่อน สามหมื่นสามพันบาท แม่เล่าๆร้อย สามสิบเจ็ดสามสิบแปดขึ้นนะครับผม
แปด
ครับผมโอ้ โครงสร้างดี โคมนี่สามหมื่น สอง
สาม
เออสามหมื่นสาม
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกนี่ครับหน้าตาแม่เพิ่นตัวนี้เป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับไผมักรุ่นนี่ ใหญ่ยาวดี นี่ครับลูกสาวพร้อม นี่ครับลูกสาวลูกสาว ตัวนี้เหมาะอยู่ โอ้นี่ครับเข้าทางของเพิ่นแต่ว่าเบอร์โทรชื่ออะไรบ่บุบ่านี่ ผู้ชื่อชื่อเบอร์โทรอะไรบ่อยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นเนี่ย
ร้านซ้ายบ่อยู่
ร้านโมโย
ร้านพ่อเราบ่อยู่นะครับ ผู้ชื่อเบอร์โทรได้ เอานี่แหละครับ โคมนี่เป็นเลี้ยง แคมเฮาให้พ่อ ควร ใหญ่ยาวดี แต่ตัวเป็นตะเลี่ยงผมมีเบอร์โทรด้วยพี่น้องตัวนี้ <laughs> เอา นี่แหละ เบิ่งราคาเอาเปรียบเทียบเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ก็ลูกแม่ให้กันตัวนี้
ลูกแม่ลูกแม่
รายไหนพอคมนี่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง <laughs> จังลงมาใครก็ซื้อแม่สาวอยู่ตัวนี้
ให้ผมสูงไม่สาวเลย
สองหมื่นสองพัน ลูกแม่ย่างดี ราคาห้องไว้อีกต่อรองได้อีก แม่ก็สูงแล้วๆร้อย สามสิบ
หาเนาะ
สามสิบกว่าอยู่เนาะพ่อเนาะ สามสี่สามห้าอยู่ ทางขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อแต่ว่าราคากับเบาๆคือกันเนาะ สองหมื่นสองพันต่อรองได้นะครับหน้าตา ลูกแม่ย่างดี ควาย แม่ลูกเป็นตาเลี้ยงนะครับ เป็นอันอาจสินำเลี้ยงบ่ถึงซื่อๆนี่ครับต้นโตโครงสร้าง กำลังเบิ่งอยู่ นี่ครับลูกแม่อย่างดี เหมาะ เปิดไว้แค่สองสองเหมาะผู้เลี้ยงเนาะพ่อเนาะ เอาไปเพี้ยนเอาเอาไปเลี้ยงไปเพี้ยนเอา สองหมื่นสองพัน โอ้นี่ครับเขาท่า
ถ้าถูก
เขาท่าเขาท่า ลูกแม่ย่างดี โอ้เหมาะครับเอาเบอร์โทรไปพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ไปโมเมนต์ ศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ด
เอาศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ด
ห้าหกศูนย์หนึ่ง
ห้าหกศูนย์หนึ่ง อำเภอ
อำเภอศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่
รุ่นหนองบัวมูซี
ครับผมโอ้เหมาะเลย
เหมาะเลย
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพัน
ได้ลูกแม่ไปเลี้ยง
แม่ไปเลี้ยง
โอ้เหมาะขนาดเลย
เงินสำหรับเงินเฟสที่สองออกมาเอาอะไรได้
ครับผมเหมาะเลย
เหมาะเลย
เอาไปเลี้ยงครับแม่ลูกลูกแม่อย่างดี แก้ว กำลังซ่อมโคมใหญ่ เดี๋ยวกำลังเบิ่งกำลังพิจารณากันอยู่นะครับ โอ้ลูกมันขึ้นหนาดีเลย โอ้หนาเดียวแม่ก็ลูกบ่ครับแม่นบ่ โอ้ลูกมันคักเนาะ นี่ครับเบิ่งแม่แม่กับลูก เพราะงั้นเพิ่นต่อรองกันอยู่นี่ครับลูกเถือก ต่อเบิ่งต่อเบิ่ง <laughs> หนาดีเนาะโอ้คันเป็นโคมจักบาทเนาะ เป็นโคมจักบาท
หกหมื่นครับ
หกหมื่นเฉพาะลูกชายเดี๋ยวบัดนี้
ตัวลูกชายสองหก
อืมสองหก ไปสิเหลือแม่
แม่โบราณ
อืมนี่ครับ แม่ผสมใหม่หรอบ่
ผมนะครับสามเดือน
สามเดือนอืมแต่ยังบ่ได้ตัว โอ้ลูกชายมันทรงมาคักเนาะยาวดีหนาดี
กว้างบ้านเด้อ
กล่องกลางว่านอืม
ใส่ให้นี่ละ
พอปีแล้วบ่
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งพอดี หนาตันดีครับ โอ้นี่ครับแข้งขา ถ่ายงามเนาะครับ คนลุ่มแซวเลยกำลังพิจารณากันอยู่พอพันหน่อย <laughs> นี่ครับ อันนี้แม่กับลูก ควายลูกแรกซ้ำในท้องอีกประมาณสามเดือนนะครับผมส่วนสูงแม่กับประมาณร้อย ร้อยเท่านั้นนี้ <laughs> แม่สูงไรในได้วัดหรอบ่ สามสิบหกอืมนี่ครับ แม่ก็สามเดือน สามหกสามเจ็ด หนังดีให้พ่อเตี้ยนี่จูง สุดยอดเลยพ่อเตี้ยจูงนี่ <laughs> สูงเลยพ่อเตี้ยเข้ากล้องน้ำตลอดเลยนี่ครับเรากำลังมาต่อรองอยู่พ่อเตี้ยอะไร สุดคนมาเบิ้งหลายครับผมนี่เป็นแต่เลี้ยง นี่ครับเบิ้งพลังน้ำนมแม่เพิ่น แม่ก็สมมาแล้วสามเดือน ผสมเจ้าวันเฮงตัวนี้เป็นลูกไส้ของ
กล้องข้างบ้านครับ
ก้องกังวานในทองเป็นวันแห้งนะครับผมสามเดือน
เก่า
โอ้หนังหนาดีหนาอ้างดี โคมนี่เปิดไปหกหมื่น
หกหมื่นพอดีครับ
นี่ครับเหมาะอยู่ครับให้มักซื้อสองได้สามไปเลย สามารถตรวจตรวจได้อีกครั้งหนึ่ง
สองหก
เอาโทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
แปดหกสี่สี่
แปดหกสี่สี่
ตะการห้าครับ
ตะการ ต่อร่องต่อแบบนี้ทางนี้ <laughs> ชมต่อ เนี่ยลูกไส้เพิ่นน้าดี เง่านะตันเนี่ยปีหนึ่ง ประมาณร้อย ยี่สิบนี่ละตัวนี้ครับ ร้อยสามสิบหกครับแม่มัน นี่แหละ แต่ว่าคนต่อคนเบิงซ่อมซ่อมดีครับคน คนกำลังต่อพ่อใหญ่แล้วก็มักอยู่ตัวเถิกหน่อยมันหนังหนาดีแล้ววะ ถ่ายงามประมาณนี้ครับพี่น้อง หนึ่งสองสาม แม่สาว แม่สาวมันบ่ครับปะ
ฮะ
แม่สาวบ่
แม่น
โอ้ แม่สาว สูงร้อย
อืมตัวนี้บ่ทันกำหนดจักสิเท่าใด
ร้อยยี่สิบห้าบวกเนี่ยประมาณนี้นี่ครับหน้าตา โอ้นี่ครับหน้าตาดี
อืม
ไม่ผู้จูงผมจะว่า
งามกว่าพ่อจงอยู่
<laughs> งามกว่าผู้จูงอีก <laughs> อ้าวตาแต้มแก้มจำดี โอ้เข้าแดงจึงคืงเลย
เออวาดข้อดำอยู่
เข้าไม้สดอืมว่านเข้าดำมันนี่เข้าแดง
เอาคนธรรมดาล่ะ
เปลี่ยนมาเป็น
คือคนนี่ครับ
อืมเสริมสวยจังหน่อย
คันแต่งแน่ใครแน่ก็เป็นตะเบิงแน่จักหน่อย
ครับผมอาบน้ำจังหน่อย
อาบน้ำทาแป้งแต่งตัวนั่นล่ะ
<laughs> นี่ครับอาบน้ำทับแป้งเปิดราคาไว้
โอ้ยสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ร้อย
สองหมื่นสี่พันครับ
โอ้สี่พันเนาะ
เออคันที่ร้อยลูก
<laughs> สองหมื่น สี่พันนี่ครับแม่สาวสวย สองหมื่นสี่พันนี่ครับเบิ้งถ่ายให้เมื่อกี้นี่ละ ไปเบิ้งอีกข้างหนึ่ง ไปหาแม่สาว เบิ้งถ่ายเบิ้งยังไง เอาเป็นราคา
ถ้าใหญ่กูผู้ขายเด้อ
ห้องไว้ นี่ครับ
ขายไทยพ่อใหญ่ปันกล้วย
ถ่ายผู้ใหญ่กว่าผู้ขาย <laughs> เอาเบอร์โทรไปพ่อ
โอ้ยอัน
ชื่ออะไรอยู่บ่
โอ้โห
ชื่อว่าอะไรบ่
เจ๊จะเบื่อเมียเออเบื่อ
หรือเบอร์ใหม่อีกบ่
ฮะ
ชื่ออะไรเบอร์เมีย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่อของแกอยู่
เอาว่ามา
เออพอถาคือเก่าพอถาโคกเจ๊กอยู่ละ
ครับผม
ศูนย์แปดแปดศูนย์สี่ศูนย์เก้าเก้าสามแปด
ศูนย์ แปดแปดศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เก้าเก้าสามแปด
เก้าเก้าสามแปด
แม่น
พ่อถาโคกเจ๊ก
เออ
นี่แม่สาว
ท่านบอกเอาท่านมือเนี่ยมือเอิญอยู่วาลิน
ครับผมขั้นบ่ท่านมือนี่ ไปเอามืออื่น
วาลิน
<laughs> ว่าเลี่ยนเอาโอเคมันมาพ่อ เอาเบิ่งเอาอีก อันนี้ แม่หนึ่งผู้หนึ่งคือกัน ตัวแม่หลายนะครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวผู้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ถ่ายแม่ถ่ายผู้ หนุ่มกับสาว หนุ่มสาว สาวหนุ่ม <laughs> นี่ครับถ่ายแม่ถ่ายผู้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ครับ สูงกับร้อย ตัวเถิกนี่ร้อย เศร้าหาบวกคือกันถึงร้อยสามสิบนี่นะ เนื้อหนังดี เบิ่งหน้าตาให้
ตาดี เอางาม
นี่ เบิ่งหน้าตาเบิ่งเขา ผู้หนึ่งแม่หนึ่งผู้นี่สองหมื่นห้า
แม่นครับ
ตัวแม่เนี่ยหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
อืมนี่ครับแม่สาวครับ รูปรอ นี่ครับ
รอครับรอ
หน้าตาหัวโหนกง่ายดี
เบิ่งแข้ง
เบิ่งเกือบเล็บแข้งขา ตัวแม่เนี่ยสูงร้อยยี่สิบ ประมาณ เบิ่งอีกจักหน่อยครับทางนี้นี่ครับ พิเศษแถมแถมเหาให้คือเรา <laughs> พิเศษด้วยครับเด้อตัวนี้ หน้าตาดีเอ้าหมื่นกว่าบาท แม่สาวตัวเธอกันสองหมื่นห้าราคาตั้งไว้
โอ้มีแพ้ส้มมีเฮือนเนี่ย
เหมาะอยู่เนาะเอาไปแพร่ไว้นะพ่อเนาะ ขยายฝูง
บ่มันเออที่เว้าสู่ฟังเด้อตอนเป็นนักเรียนเนาะ
<laughs> ครับ นี่
เด็กน้อยมันเล่นไก่อีนึงเอาเอาเหาไปใส่หัวหมู่ครูให้ว่าทำไมเอาเหาไปใส่หัวเขา ก็ครูบอกว่าให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันหนูก็เลยแผ่ว่าซั่น
เออ แพร่พันธุ์เฮาไป
เออ
<laughs>
มันหักกันเนาะ
ครับเหมาะเลยดิอ้าวลืม
ครูบอกว่าให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ลืมเบอร์โทรเฮา
มันก็เลยแผ่
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
สามสี่สองสอง
สามสี่สองสอง นี่ครับ
เออผู้ฟังอย่าไปใส่เด้อครับนี่เด้อ
เอาเฮาอีกนะไปแพ้
เออ
<laughs>
ผู้บอกให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เอาเฮาไปแพ้ข่วยไปข่วยเฮา แม่เดียวแม่สาว โอ้ ย่างรอบที่ทางดีขนาด เปิดไว้ยาบาทน้อง สี่หมื่นเจ็ดพัน <laughs> แม่บักใจเลยดึงโมอยู่เลยวะนี่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เป็นแม่เดียว นี่ครับโครงสร้างดีอยู่ ย่างเก่ง ตาแต้มแก้มจำดีนี่ครับ แล้วหลักตอกลักให้อยู่ เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพัน สูงร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่เนาะ สามสิบห้าบวก ไม่ยาวอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ย่างเก่งแถวว่าพี่หนู โค่น โครงสร้าง เนื้อหนังดีอยู่นี่ครับพ่วงหางแข้งขา แม่เดียว นี่ครับลำโตเนื้อหนังสูงประมาณร้อยสามสิบห้า เนื้อหนังดีเปิดไว้สะเอ่อสี่หมื่น เจ็ดพันเปิดไว้เปิดไว้ นี่ครับ ควายไม่เคยเข้าสนาม ขายดีอยู่ เปิดไว้สี่สิบเจ็ดตัวเดียว เบอร์ตัวไว้น้อง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
สี่สี่สองสาม
สี่สี่สองสาม
ครับ
ตัวเดียวแขนๆเลย นี่ครับเน้นๆ หน้าตาดี เนี่ยโครงสร้างโดยรวมเลยพี่น้อง เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพัน ต่อรองได้ เป็นอย่างไรคือหอดหมู่บ่ <laughs> หน้าตามัน กำลังคือหอดหมู่ ควายไม่เคยเข้าสนาม ประมาณนี้ครับ